ของรายการในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดกล้าพอวิเศษที่พบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์มวยคู่นี้ชกกันพิกัด113 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมา 112.8 ขาดไป 0.2 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา 113.1 ลดไป 0.1 ผลงานของทางด้านฝ่ายแดงชนะน็อกยกที่2แก่ในวันพอหลักบุญชนะเจริญสุขบุรณามวยไทยที่รังสิตและก็ล่าสุดแพ้ดอกไม้ป่าสจต้องประจินที่รังสิตเมื่อ31 มกราคม 66 วันนั้นชกพิกัด 114 ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแพ้นิโรธสบุญมีฤทธิ์ที่ราชดำเนินชนะน็อกยกที่4นิโรธสบุญมีฤทธิ์ที่อตก3แล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนเพชรนำโชคสจต้องประจินที่อตก3 28 มกราคม 66 วันนั้นชกพิกัด 115 ปอนด์ เมื่อคู่นี้เด็ดเปิดอยู่ที่ทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อราคา7-4ชี้ตัวเล่นก่อนชกผมชอบน้ำเงินนะครับสวนทั้งประเทศนะครับ สวนเกจิอาจารย์ทุกสำนักสวนทั้งประเทศชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน และให้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเด็ดตัวเด่นเล่นของ ช่อง 18 ในวันนี้ด้วยนะครับสวนกันอีกแล้วนะครับสวนกันทั้งประเทศนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงยอดกล้าพอวิเศษเยี่ยมอายุ 19 ปีสูง 168 จากอุทัยธานีเวทพิกัดน้ำหนักชกประจำก็ 113 114 4 ไฟหลังสุดก็แพ้ 1 ชนะ 3 ก็ถือว่าผลงานดีครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือบู๊บุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยเป็นมวยที่ใช้สมองมวยเข้าต่อสู้นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 30 ครั้ง แพ้นก1ครั้งยกที่2แล้วก็ชนะ1ครั้งยกที่4เวทพิกัดน้ำหนักก็114 3ไฟหลังสุดก็ชนะ2แพ้1ชนะมา2ไฟติดต่อกันนะครับ มวยคู่นี้นี่เหตุที่ผมชอบน้ำเงินนี่เพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ เป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะน้ำเงินนี่กาดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอยู่ที่ว่าจะกาดแบบไหนอย่างไรนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกไปที่เมืองกรุง30 ครั้งชนะน็อก5ครั้งแล้วก็แพ้น็อก1ครั้ง เป็นมวยที่แพ้น็อกยากครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน หลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดีกว่า อยู่แดงอยู่แดง แดง54ต่อแดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อแดง54ต่อแดง54ต่อ แดง19ต่อแดง19ต่อแดง19ต่อ ไอ้น้ำมันลงไปแดง54แดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อแดง54ต่อแดง54ต่อ แดง19ต่อแดง19ต่อ มาแดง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 มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดงโอ้ยอันนี้มันมังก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 ันน้ำมันแต่การคอไปตีมังกัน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 มัดหนึ่งขึ้นต่อมาหนึ่งขึ้นต่อ ยันนะยันนะ
ความมันหนักครับ ไอ้แดงมันมีแต่แข็งแรงเดียวแล้วตัวเล็ก
มังกันมังกันมังกัน มังกันมังกันมังกัน มังกัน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  มังกัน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  มังกันมังกันมังกัน มังกัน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  มังกัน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  มังกันมังกันมังกัน มังกันมังกันมังกัน มังกัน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  มังกัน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  มาเงิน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  มาเงิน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  ไม่ได้ไม่เงินไม่ได้ไม่เงินไม่ได้ไม่เงินไม่เงินไม่ได้ ไม่ได้ไม่เงินมาดามาดามาดัง มาดามาดามาดัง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  มาดามาดามาดังมาดามาดามาดัง มาดามาดามาดัง ต่อไปเป็นยกที่สองไปตัวที่สองมาดามาดามาดามาดังมาดามาดามาดัง มาดามาดามาดัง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  มาแดงมาแดงมาแดงแดง19ต่อแดง19ต่อแดง19ต่ออยู่แดงอยู่แดงแดง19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 ต่อแดง19ต่อ แดง19ต่อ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 น้ำมันเตะขวาเต็มเต็มมาแดงมาแดงมาแดงไอ้แดงเตะซ้ายไม่เข้ามาแดงมาแดงมาแดงอยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดง มาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  ไอ้แดงเตะซ้ายไม่เข้านะมาแดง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  อยู่แดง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  มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดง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  มาแดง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 อยู่แดงอยู่แดงมาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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 และแข้งเรแดง19ต่อ แดง19ต่อปล้ำใน มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง แดง19ต่อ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  แดง19ต่ออันนี้มาเตะ แดง19ต่อ แดง19ต่อแดง19ต่อ อยู่แดงอยู่แดงแดง19มาเงิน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 เงิน19ต่อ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  เงิน19ต่อเงิน19ต่อเงิน19ต่อเงิน50ต่อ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 เงิน50ต่อเงิน50ต่อ50ต่อเงิน50ต่อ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 เงิน50ต่อ50ต่อ50ต่อเงิน50ต่อ50ต่อเงิน50ต่อ50ต่อ50ต่อ เงิน50ต่อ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 50ต่อ50ต่อ อยู่น้ำเงินอยู่โอ้ยเงิน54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 น้ำเงินกาดซ้ายสู้น้ำเงินกาดซ้ายสู้แดงแพ้มวยซ้ายแดงแพ้ซ้ายเงิน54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 ต่อ50ต่อ50ต่อ เงิน54ต่อเงิน54ต่อ50ต่อ50ต่อไอ้แดงเตะซ้ายไม่เข้า เงิน54ต่อเงิน54ต่อไอ้น้ำมันเตะซ้ายถีบขวา เตะขวาเต็มๆ3-2ต่อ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 เงิน32ต่อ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 เยอะน้ำเงินเยอะน้ำเงินเยอะน้ำเงินเงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อ32ต่อเยอะน้ำเงินเยอะน้ำเงินเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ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 เงิน32เงิน32ต่อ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 เงิน54ต่อ54ต่อ มา2ขึ้น3มา2ขึ้น3มา2ขึ้น3เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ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  รอง32รองรอง32รองรอง32รอง รอง32รอง11 8ต่อ11 8ต่อ น้ำเงินเป็นมวยแพ้นกยากครับ เคยแพ้นกเพียงครั้งเดียวนะครับ ถ้าน้ำเงินกาดซ้ายนี่ แดงซึ่งเป็นมวยแพ้มวยซ้ายโดยเฉพาะนะครับ เงิน32ต่อ รอง53รองรอง53รองรอง53รอง รอง53รอง เงิน32ต่อเงิน32ต่อเยอะน้ำเงิน เยอะน้ำเงินเยอะน้ำเงินเงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อเยอะน้ำเงิน เยอะน้ำเงินเยอะน้ำเงินเงิน32ต่อ เยอะน้ำเงินเงิน32ต่อ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับว่าน้ำเงินจะกาดซ้ายออกสู้หรือไม่นะครับถ้าน้ำเงินกาดซ้ายสู้โอกาสน้ำเงินชนะไม่สูงเพราะว่าแดงบังซ้ายไม่เป็น แดงจะสู้มวยซ้ายไม่เป็นแต่ถ้าเกิดว่ากาดขวาสู้ก็โอกาสที่น้ำเงินชนะก็น้อยลงนะครับอยู่ที่น้ำเงินนะอยู่ที่น้ำเงิน เงินแสนแปดต่อเงินแสนแปดต่อเงินแสนแปดต่อเงินแสนต่อ ใครที่รองมานะครับใครที่รองมานะครับน้ำเงินมีราคาพลิกกลับมาเป็นต่อ ก็แต่งตัวได้นะครับแต่งตัวได้นะครับ คู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นยกที่สามต่อไปเป็นยกที่สามปล่อยตัวยกที่สามเงินแสนแปด แดงนี่ยอดกล้าส่วนน้ำเงินนี่เพชรสองแสง ปล่อยตัวยกที่สาม เงิน32ต่อเงิน32ต่อน้ำเงินกาดซ้ายสู้เงิน32ต่อโอ้ย และแค่กรณี32ต่อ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 เงิน32ต่อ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  เงิน32ต่อปล้ำใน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  น้ำมือตีได้ 5 4ต่อ5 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 4ต่อเงิน5 4ต่อ5 4ต่อเงิน5 4ต่อ เงิน5 4ต่อน้ำมันไม่ถอยน้ำมันไม่ถอยนะน้ำมันไม่ถอยนะน้ำมันกัดซ้ายแต่ขวาหน้าสวยสวยปาด3 2ต่อ3 2ต่อ3 2ต่อเงิน3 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 2น้ำมือยัดไปทีและขวางไว้5 3ต่อ5 3ต่อ5 3ต่อ เงิน5 3ต่อเงิน5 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 3ต่อน้ำมันแต่ขวาเต็มเต็มเงิน5 3ต่อเงิน5 3ต่อ5 3ต่อเงิน5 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 3ต่อ โอ้ยน้ำมันไม่ล้ม เงิน3 2ต่อเงิน3 2ต่อเงิน3 2ต่อ เงิน3 2ต่อเงิน3 2ต่อน้ำมันไม่ถอยน้ำมันไม่ถอย เงิน3 2ต่อเงิน3 2ต่อเงิน3 2ต่อเงิน5 3ต่อ74เงิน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 74อันนั้นมันลงเอน้ำมันลงเอ5 3ต่อ5 3ต่อเงิน5 3ต่อเงิน5 3ต่อเงิน74ต่อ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 เยอะน้ำเงินเยอะน้ำเงินเยอะน้ำเงินเงินเงิน74เงิน74ต่อเงิน74ต่อ เงิน74ต่อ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 เงิน2ต่อเงิน2ต่อ2ต่อเงิน2ต่อ2ต่อเงิน2ต่อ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 เงิน2ต่อ2ต่อเดี๋ยวน้ำมันแต่งตัวไปก่อนเดี๋ยวน้ำมันแต่งตัวไปก่อนเงิน2ต่อเงิน2ต่อใครรองน้ำเงินมาใครรองน้ำเงินมาราคา2-1ออกตัวไปก่อนออกตัว2-1ไปก่อน โอ้ยน้ำมันเตะ เงิน5 2ต่อ5 2ต่อ5 2ต่อเงิน5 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 2ต่อ5 2ต่อ เงิน5 2ต่อเงิน5 2ต่อ5 2ต่อ เงิน5 2ต่อ5 2ต่อ5 2ต่อเงิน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 5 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 2ต่อเงิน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 5 2ต่อเงิน5 2ต่อเงิน5 2ต่อเงิน2ต่อเงิน5 2ต่อ5 2ต่อ5 2ต่อเงิน5 2ต่อเงิน5 2ต่อ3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 ต่อ เงิน3ต่อเงิน3ต่อเงิน3ต่อ3ต่อ3ต่อ เงิน3ต่อเงิน3ต่อเงิน3ต่อ3ต่อเงิน3ต่อน้ำมันกัดขวาสู้นะน้ำมันกัดขวาสู้นะ เงิน3ต่อเงิน3ต่อ อันนี้มันเตะขวาไปทีเงิน3ต่อเงิน3ต่อเงิน3ต่อ3ต่อ3ต่อเงิน3ต่อเงิน3ต่อ โอ้ยน้ำมันเตะขวาเต็มเต็ม5 7 2 7 2 7 2 7 2 7 2 7 2 7 2หมัด3ขึ้น4หมัด3ขึ้น4หมัด3ขึ้น4 4ต่อ4ต่อ4ต่อใครที่รองมาออกตัว4-1ได้นะครับใครที่รองมาก็ออกตัว4-1ไปก่อนได้นะครับ ค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันของวันนี้นะครับเพื่อที่จะเตรียมไว้พรุ่งนี้อีก3ช่อง ออกตัว4-1แล้วก็กิน2ข้างสบายๆนะครับ เพราะว่ามวยเป็นรองอ่ะ4 ต่อ 4 ต่อเงิน4 ต่อ คนรองรอง5-1คนรองรองรอง5-1 4 ต่อ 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 เพราะว่าฉีดยาแดงฉีดยาแดงฉีดยาแดง50,000 บาท ฉีดยาแดง40,000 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 5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อเงิน5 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 ต่อ 5 ต่อเงิน5 ต่อ เงิน5 ต่อเงิน5 ต่อเงิน5 ต่อ 5 ต่อเงิน5 ต่อเงิน5 ต่อ 4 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 ต่อออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะเราเล่นมวยรองนะครับคู่นี้ผมสวนทั้งประเทศด้วยนะครับผมสวนทั้งประเทศด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยด้วยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าได้ตังค์กันแล้วนะครับถือว่าได้ตังค์กันแล้วเป็นค่าใช้จ่าย เพราะว่าบรรยากาศนี่แดงเขาดีกว่าอยู่แล้วนะครับบรรยากาศแดงเป็นมวยคนจัด เงิน4 ต่อเงิน4 ต่อเงิน4 ต่อ มวยเราเล่นมวยรองนะครับมวยเราเล่นมวยรองอ่ะ มีราคา451ก็แต่งตัวเรียบร้อยนะครับมีราคาเราเล่นมวยรองนะครับมวยเราเล่นมวยรองอ่ะ มีราคา451ก็แต่งตัวเรียบร้อยนะครับมีราคา4151ก็แต่งตัวเรียบร้อยกินสองข้าง เป็นค่าผลไม้ค่าผักค่ากับข้าวข้าวบ้านนะครับเราพรุ่งนี้เราก็จะได้มาลุ้นเชียร์มวยกันอีก ต่อไปเป็นยกที่4ปล่อยตัว4เงิน4 ต่อเงิน4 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 ต่อน้ำมันกัดซ้ายสู้น้ำมันกัดซ้ายสู้4 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อ เงิน4 ต่อเงิน4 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 ต่อ 4 ต่อเงิน4 ต่อ เงิน4 ต่อปล้ำใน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 น้ำมันขึ้นคอได้น้ำมันขึ้นคอได้4 ต่อ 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 เงิน4 ต่อเงิน4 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 ต่อไอ้แดงมันตีไม่เจ็บอ่ะ4 ต่อ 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 4 ต่อเงิน4 ต่อเงิน4 ต่อแดงตีไม่เจ็บ4 ต่อ 4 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 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อน้ำมันแต่ละตะคาไว้ เงิน5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อเงิน5 ต่อ 5 ต่อเงิน6 ต่อ 6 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 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 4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  ต่อตะวันปลายแดงตีนะตะวันปลายแดงตีนะ4 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อ เงิน4 ต่อเงิน4 ต่อเงิน4 ต่อ เงิน4 ต่อเงิน4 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 ต่อเงิน3 ต่อเงิน3 ต่อหากน้ำมือไม่ล้ม4 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อเงิน4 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 ต่อเงิน3 ต่อ 3 ต่อเงิน3 ต่อเงิน3 ต่อตะวันปลายแดงตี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 แดงตีไม่ได้ แดงตีเงิน4 ต่อเงิน4 ต่อเงิน4 ต่อ เงิน4 ต่อเงิน4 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 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อเงิน4 ต่อเงิน3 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 ต่อโอ้ยน้ำมันดักแทงดอกนี้3 ต่อ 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 เอ้ย มาแดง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 น้ำมือล้มลงไปมาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง ตัวบอลปล่อยแดงตีตัวบอลปล่อยแดงตัวบอลแดงตัวบอลแดงตัวบอลแดง ได้74ได้74ได้3 2 ต่อ ได้มาแดงมาแดงมาแดง ได้2ต่อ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  ได้2ต่อได้2ต่อได้2ต่อได้2ได้3ต่อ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  ได้3ต่อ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 ได้2ต่อได้2ต่อ ได้2ต่อได้2ต่อได้2ต่อ ได้2ต่อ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  ได้2ต่อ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  ตัวบอลเอาแดงตัวบอลเอาแดงตัวบอลแดง แดง3ต่อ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  แดง3ต่อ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 แดง2ต่อแดง2ต่อแดง3ต่อแดง3ต่อได้4ต่อ4ต่อ4ต่อได้4ต่อได้4ต่อได้3ต่อได้3ต่อหมดสี่ก็หน้าหมดสี่ก็หน้าหมดสี่ก็หน้า5ต่อ5ต่อ6ต่อ6ต่อ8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 ต่อ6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 ต่อ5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 ต่อ เพราะว่าตัวบนช่วยแดงอ่ะตัวบนช่วยแดง แดง5ต่อแดง5ต่อแดง5ต่อ แดง5ต่อแดง5ต่อ มวยนี่สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวบนช่วยอ่ะตัวบนช่วยแดงอ่ะ4ต่อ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  แดง4ต่อแดง4ต่อแดง4ต่อ แดง4ต่อแดง4ต่อแดง4ต่อ แดง4ต่อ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  แดง4ต่อแดง4ต่อ แดง4ต่อแดง4ต่อแดง4ต่อ แดง4ต่อแดง4ต่อแดง4ต่อ แดง4ต่อแดง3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 ต่อร้อง4รอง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 3ต่อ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  ถ้าแดงชนะนี่จะชนะแดงทั้งหมดเลยนะครับทั้ง5คู่เลยนะ แดง3ต่อแดง3ต่อแดง3ต่อ แต่ใครที่รองมาแล้วออกตัวยกหมดยกหยดหมดยก3 4 5 1สบายสบายนะ รอง3รองนะรอง3รองนะ ปล่อยตัวยกสุดท้ายปล่อยตัวยกสุดท้ายแดง2ต่อแดง2ต่อ แดง2ต่อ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  แดง2ต่อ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  แดง2ต่อแดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อ น้ำมันเตะขวาสวยนะ74 74 74แดง70โอ้ยน้ำมัน ไม่ล้มน้ำมันไม่ล้ม แดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อตัวบอลช่วยแดงตัวบอลโนแดงตัวบอลโนแดงแดง4ต่อแดง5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 ต่อ แดง5ต่อแดง5ต่อ โอ้ยน้ำมันเตะสวยมาก3 2ต่อ2ต่อโอ้ยมาแดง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  มาเงิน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  มาเงิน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 น้ำเงินแพ้นี่ไม่ไหวนะ น้ำเงินแพ้นี่ไม่ไหวนะมาเงิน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 น้ำเงินเตะทั้งยกอ่ะมาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงิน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  มาเงิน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 พอแล้วพอแล้วน้ำเงินพอแล้ว มาเงิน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  มาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินอีกแค่เดียวน้ำเงินแค่เดียวแค่เดียวแค่เดียว มาเงิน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 เงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อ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 เงินสามต่อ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 ตามสายตาผมหนึ่งเงินไม่แพ้ ตามสายตาผมหนึ่งเงินไม่แพ้ตามสายตาผมหนึ่งเงินไม่แพ้สองต่อสองต่อ ออกตัวเรียบร้อยออกตัวเรียบร้อยเงินสองต่อเงินสาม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 ต่อ ยกห้าต้องให้น้ำเงินนะคะแนนยกห้าต้องให้น้ำเงินนะ สี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อเงินสี่ต่อเงินสี่ต่อเงินสาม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 ต่อสามต่อ เงินสามต่อเงินสามต่อ เงินสองต่อสองต่อสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อบรรยากาศแดงบรรยากาศแดงบรรยากาศแดงในวิธีบรรยากาศแดง ในที่บรรยากาศแดง น้ำเงินไม่แพ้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 เงิน2ต่อเงิน2ต่อเงิน2ต่อ เงิน2ต่อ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 เงิน2ต่อ2ต่อบรรยากาศแดงบรรยากาศแดง3ต่อ3ต่อเงิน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 3ต่อน้ำเงินเป็นต่อทางยกนะยกนี้น้ำเงินเป็นต่อทางยกนะครับแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยนะครับ4ต่อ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 5ต่อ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 ออกตัว5 1สมาชิกออกตัว5 1สมาชิกออกตัว5 1 5ต่อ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 ออกตัว5 1คู่นี้ผมสวนทั้งประเทศคู่นี้ผมสวนทั้งประเทศย้ายเสียย้ายเสียย้ายเสีย5ต่อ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 6ต่อ6ต่อเงิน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 6ต่อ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 เงิน6ต่อเงิน6ต่อ6ต่อเงิน6ต่อ6ต่อเงิน6ต่อเงิน6ต่อเงิน6ต่อหมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย ฟังผมให้ดีฟังผมให้ดีฟังผลการแข่งขันให้ดี6ต่อ6ต่อเงิน6ต่อเงิน6ต่อกรรมการเพิ่งสรุปคะแนนกรรมการเพิ่งสรุปคะแนนกรรมการรอมวยรองกรรมการรอมวยรองเงิน7ต่อเงิน7ต่อหยิบคะแนนใบที่1หยิบคะแนนใบที่2หยิบคะแนนใบที่3เงินชนะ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  ส่วน